อ้าวโอเคครับ
พรกมลพลกลางฝนค่ะ อัญชลีจันทรัศมีเสาค่ะ สุราพรพยาลังนัทค่ะ กิตยาชูคูณค่ะเป้ค่ะ อรวรรณประภัยแก้วค่ะ ปาวิราพันธ์สุขค่ะ รุ่งดาวันช่วยชงเอค่ะ กนกวรรณเสนาพงนกค่ะ ไวรักษ์พงษายุ้ยค่ะ อรวรรณสวัสดิ์รักษาดินค่ะ
โอเคครับบูมค่ายครับ กล้าสิ่งถูกถูกสิ่งฝันยึดมั่นคุณธรรมเฮ้ อ่าดีขึ้นดีขึ้น เอาครับบูมกลุ่มครับ
แดงพร้อม แดงพร้อม สามสี่ สีแดงแดง ชีวิตคุณธรรมพวกเรา กุหลาบ
โอ้โห สามัคคีกันอย่างมาก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้